onet 64 ข้อที่ 10 นะครับ ข้อนี้ตอบช้อยที่ 4 นะฮะ เป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็มีการ คิดเงินต้นหลาย ๆ ครั้งนะครับ จะไม่เหมือนกับข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 นั้นมีเงินต้นครั้งเดียว แต่ข้อ 10 เนี่ยจะมีเงินต้นหลาย ๆ ครั้งนะมันก็จะต้องเอามาบวกกัน วิธีการคิดเป็นยังไง เรามาอ่านโจทย์กันนะครับ โจทย์ข้อ 10 เขาบอกว่าเจดเนี่ยเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ ฝากประจำกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 2% ต่อปีนะครับ โดยคิดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี แสดงว่าคิดปีละ1ครั้งใช่ไหม จากนั้นถ้าเจดฝากเงินปีละ1ครั้ง ครั้งละ500 บาทณวันที่1มกราคมของทุกปี แล้วก็เริ่มฝากเงินครั้งแรกวันที่1มกราคมปี64โดยไม่ถอนเงินออกมาเลย ฝากแล้วเนี่ยไปถึงวันที่31ธันวาคมปี74ถามว่าเจดจะมีเงินในบัญชีกี่บาท มันก็จะต้องมีเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็ต้องเอามาบวกบวกบวกกันนะครับตอนนี้สูตรในการคำนวณเงินเนี่ยมันจะมีสูตรหนึ่งก่อนว่าการคำนวณมูลค่าในอนาคตจำได้ไหม นะครูก๊อบทวนให้นะครับ สูตรการคำนวณเงินก็คือ S เนี่ยจะเท่ากับ P คูณกับ1บวก R ส่วน K ยกกำลัง KN นะครับ สูตรนี้จริงๆครูก๊อบพูดไว้ในข้อที่ 9 แล้วแต่ขอพูดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ พูดซ้ำสักนิดหนึ่งเผื่อใครที่เพิ่งมาดูนะสูตรนี้มาจากไหน มาจากการที่เราพิจารณาทีละปีทีละปีว่าเงินทบต้นมันรวมดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ และสรุปออกมาเป็นสูตรนะครับ ซึ่งมีอยู่ในหนังสือเรียนสสวท ตัวแปรแต่ละตัวมีความหมายว่าไงบ้างครับ เริ่มต้นจากตัว S นะฮะ ตัว S เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมูลค่าเงินนะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่ามูลค่าใน อนาคต ในอนาคต เช่น อยากรู้ว่าอีก 10 ปีข้างหน้าจะมีเงินก้อนนี้เป็นเท่าไหร่ ก็ใส่ลงไปนะครับ ก็จะได้ตัว S ออกมา ต่อมา P นะครับ P ก็คือมูลค่าในปัจจุบัน ก็คืออะไรฮะ เงินต้นที่เราเพิ่งใส่ลงไปนะครับ มูลค่า ในปัจจุบัน นะครับ ต่อมา ตัว R นี่สำคัญนะฮะตัว R ตัวนี้หมายถึงอัตราดอกเบี้ย นะพวกนี้ต้องจำนะต้องจำ อัตราดอกเบี้ยนะครับ เขาจะบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละนะครับใน 1 ปี ตรงนี้น้องๆต้องระวังนะเขาจะบอกอัตราดอกเบี้ยต่อปีแต่เวลาเราคิดเราไม่ได้คิดต่อปีไปสักทุกครั้งนะครับ มาดูตัว K นะฮะ K คืออะไร K ก็คือจำนวนครั้ง นะจำนวนครั้ง ที่เขาคิดดอกเบี้ย นะคือ เขาจะคิดดอกเบี้ย3เดือนครั้งหนึ่ง6เดือนครั้งหนึ่งอะไรก็ว่าไปจำนวนครั้งที่คิดดอกเบี้ยภายใน1ปี ภายใน1ปีเช่นว่าถ้าเขาคิดดอกเบี้ยทุก6เดือน แปลว่า K เท่ากับ2เพราะอะไร เพราะปีหนึ่งคิดดอกเบี้ย2ครั้ง เข้าใจไหม ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะตัวเลขตรงนี้มันมีความละเอียดนะครับข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ถ้าเราใส่ลงไปในสูตรเราก็จะคำนวณเงินในอนาคตที่เราจะได้ในแต่ละครั้งนะครับสามารถคำนวณได้ โอเคพอเข้าใจนะ อ่ะทีนี้ เราลองมาดู เขาให้เงื่อนไขอะไรมาบ้างครับเขาบอกว่ากำหนดอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี 2% ตรงนี้ก็เลยหมายถึงตัว R ใช่ไหมครูก๊อบ list ไว้ข้างล่างนะ สรุปว่าตอนนี้ตัว R เนี่ยมันก็คือ 2% 2% น้องๆคิดเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับมันก็คือเศษ2ส่วน100หรือ 0.02 ให้เอาตัวนี้ไปแทนนะครับ 0.02 เอาไปใส่ในนั้น ต่อมาเขาคิดดอกเบี้ยทบต้น นะทบต้นทุกปีแปลว่าคิดเพียงปีละ1ครั้งถูกไหม1ครั้งนี่ก็คือ K เนี่ยก็จะเท่ากับ1ทันไหมฮะข้อนี้มันก็เลยง่าย ครูก๊อบก็ list เอาไว้ว่า K มีค่าเท่ากับ1ถัดมาเขาบอกว่าเขาฝากเงินปีละ1ครั้งครั้งละ500บาทไอ้เจ้า500ตัวนี้ก็คือเงินต้น นั่นก็คือตัว P ในแต่ละครั้งถูกไหมครั้งหนึ่งก็ใส่ลงไป500บาทครูก๊อบก็โน้ตไว้ว่า P คือ500ทันไหม โอเค เริ่มต้นวันที่1มกราคมของทุกปีนะครับแล้วก็ ฝากตั้งแต่ปี 2564 ถามว่าตอน 31 ธันวา 2574 จะมีเงินในบัญชีกี่บาทนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะน้องๆสังเกต choice เนี่ยเขาไม่ได้ให้เราคิดเลขจริงเขาให้เราตั้งแถวให้สำเร็จก็พอแล้วนะครับตั้งแถวแล้วก็มาดูคำตอบ โอเคพร้อมนะ มาดูกันนะครับ สมมุติว่า ครูก๊อบลากไทม์ไลน์ขึ้นมาอันหนึ่งนะตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะวิธีการนับจำนวนปีเนี่ยถ้าน้องๆนับไม่ดีมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ เริ่มต้นว่าถ้าสมมติตรงนี้คือปี 64 เอาเป็นว่าครูก๊อบเขียนแจกแจงให้ดูหมดเลยเผื่อใครดูแล้วจะงงตรงกลางๆนะ64นะครับ65นะครับแล้วก็66แล้วก็67ครูก๊อบเขียนให้หมดเลยนะ68 69 70นะครับปี71ปี72ปี73ปี74แต่ว่าเราต้องเขียนให้ถึงปี75เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ในทุกๆปีนะครับอ่ะสมมติ1มกราคมปี64เราใส่เงินลงไป500บาท ทันไหมเราใส่เงินลงไป500บาท แล้ว ปี65เราก็ใส่เงินลงไปอีก500บาทปี66ก็อีก500บาทไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆตอนนี้น้องๆดูนะฮะใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งไปถึงปี73ก็ยังใส่อยู่นะ ต้นปี74 1มกราคม74ก็ยังฝากอีก500ถูกปะ จนกระทั่ง31ธันวาปี74นะครับเขาคิดแค่ตรงนั้นฉะนั้น1มกราปี75ไม่ได้ใส่เงินแล้ว ไม่ได้ใส่เงินแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังคงมีช่วงเวลา1ปีของมันถูกปะ พอเข้าใจไหม ตรงนี้นะยังคงมีช่วงเวลา1ปีเดี๋ยวค่อยมาคิดตรงนี้กันนะครับน้องๆใจเย็นนะฮะ ในขณะที่เวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปครูก๊อบเริ่มที่ตัวแรก ปี64ปี64เนี่ยเงินก้อนนี้เนี่ยมันก็จะผ่านกาลเวลาไป ผ่านกาลเวลาปี65 66 67ก็จะได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ยทบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงสิ้นปี74นะครับสิ้นปี74เนี่ยตัวเงินต้นน่ะมันเท่าไหร่ฮะมัน500บาทมันก็มีการให้ดอกเบี้ยทบต้นมาเรื่อยๆถูกไหมดอกเบี้ยทบต้นตรงนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเงินตรงนี้เป็นเท่าไหร่น้องๆก็ต้องใช้สูตร S เท่ากับ P คูณกับ1บวก R ส่วน K ทั้งหมดยกกำลัง KN ทันไหม นี่คือการคำนวณเงินต้น1ก้อนเมื่อผ่านไปเท่านี้ปี ทันไหมฮะ โอเคไหม นี่นะ งั้นเราลองแทนค่าดูซิว่าตรงนี้เนี่ยมันจะได้เงินออกมาที่เท่าไหร่ P มันก็คือ500ถูกไหมฮะ คิดทันไหม P มันก็คือ 500 เพราะเป็นเงินต้น ตัว R คือเท่าไหร่นะฮะ 0.02% หารด้วย K ก็คือ 1 ยกกำลัง K ก็คือ 1 N คือจำนวนปีที่เงินก้อนนี้ได้อยู่ในสถาบันการเงินจำนวนปีนับยังไงก็อย่างนี้ครับ กลับไปดูรูปนะ กลับไปดูไทม์ไลน์นะฮะ อ่ะจากปี 64 ไปถึงปี 65 เนี่ยเรานับ 1 ปีเห็นไหม2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปี ถูกไหมฮะ 11 ปีเพราะว่าเงินมันอยู่ในนั้นเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 64 ไปถึงปี 74 จนสิ้นปี 74 นึกภาพออกไหม1 มกราคม 74 ถึง 31 ธันวา นะครับ ก็แสดงว่ามันอยู่ครบ 1 ปีสุดท้ายด้วย ฉะนั้นตัวเลขปีที่ใส่ลงไปทั้งหมดตรงนี้คือ 11 ปี พอเข้าใจไหม ฉะนั้นสูตรในนี้นะครับ ก็คำนวณออกมามันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 500 นะครับ แล้วก็ 1.02 ยกกำลัง 11 อันนี้คือเงินในปีที่ 11 เงินก้อนแรก นะครับ เงินก้อนแรกที่อยู่จนครบ 11 ปี พอเข้าใจไหม นะฮะ แสดงว่าเงินก้อนแรกคือ 500 นะครับ แล้วก็ 1.02 ยกกำลัง 11 คิดออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ นั่นคือเงินที่ฝากในปีแรก แต่นายเจตเนี่ยเขาฝากทุกปี เขาฝากทุกปี ฉะนั้นเงินปี 65 นะครับน้องๆ เงินในปี 65 เนี่ย เมื่อมันรันไปนะฮะ ปี 65 เมื่อมันรันไป จนกระทั่งไปถึงสิ้นปี 74 ดูออกไหม พอมันไปถึงสิ้นปี 74 มันก็จะออกมาในรูปของอะไร 500 คูณกับ 1.02 เหมือนกัน แต่ยกกำลัง 10 ถูกปะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับก้อนนี้นะครับ แต่มันจะยกกำลัง 10 เพราะว่าเงินก้อนที่2อ่ะมันจะนับตั้งแต่ปี 65 มา มันก็จะแค่ 10 ครั้ง ถูกไหมฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวครูก๊อบลบส่วนนี้นะ ใครที่ดูตรงนี้ไม่ทันย้อนวิดีโอดูนะฮะ เพราะครูก๊อบขอลบตรงนี้นิดนึงนะ เอาอันนี้ขึ้นมาเขียนเรียงกัน นะฮะ นี่ ดูทันไหม พอเข้าใจไหม อันนี้ก็คือเงินในปีที่ 11 เงินในปีที่ 10 แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นฝากปี 66 ปี 67 นับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตรงนี้ครับ นี่ฮะ ปี 74 นะฮะ ปี 74 เนี่ยเราฝาก 500 ครั้งสุดท้าย มันผ่านระยะเวลา 1 ปีไหม ผ่าน 1 ปี ผ่าน 1 ปีมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ 500 คูณ 1.02 ยกกำลัง 1 ถูกไหม เงินก้อนสุดท้ายเพิ่งเข้าไปหมาดๆก็เลยผ่านไปแค่ปีเดียวฉะนั้นเงินทั้งหมดมันก็คืออะไรฮะ ยกกำลัง1ยกกำลัง2ยกกำลัง3ไล่ไปจนถึงยกกำลัง11ทั้งหมดเนี่ยต้องบวกกันถูกปะ แปลว่าอะไรฮะณวันที่31ธันวานะครับณ วันที่31ธันวาคม 2574นะครับจะมีเงิน สะสม นะครับมีเงินสะสมทั้งหมดเท่าไหร่ครับน้องๆเขียนเป็นซีรีส์ออกมานะครับมันก็จะได้อะไรฮะมี500คูณ 1.02 ยกกำลัง1แล้วก็500คูณ 1.02 ยกกำลัง2แล้วก็500คูณ 1.02 ยกกำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึงก้อนสุดท้ายก้อนนี้เนาะก็คือ500นะครับ เขียนใหม่500คูณ 1.02 ยกกำลัง11บาทนะฮะ อย่าได้พลาดแม้แต่จุดเดียวอย่าได้รับจำนวนปีพลาดเลยเพราะช้อยเขามีรออยู่แล้วว่าถ้าเรานับขาด1เกิน1เขามีรอให้หมด โอเคนะฮะสรุปว่าเริ่มที่ 1.02 กำลัง1จบที่ 1.02 ยกกำลัง11น้องๆก็ไปหาช้อยนะครับ ช้อยนั้นก็คือช้อยที่4ทันไหม นะฮะอันนี้ก็คือการคำนวณนะครับมูลค่าในอนาคตแล้วก็มีการบวกทบต้นเพราะใส่เงินต้นทุกปีทุกปีทุกปี สมมติปีหน้าโจทย์ปีถัดไปนะอันนี้ครูก๊อบเดานะถ้าสมมุติเป็นเด็ก65ที่กำลังจะสอบ แล้วโจทย์เขาบอกว่าคิดเงินคิดดอกเบี้ย ทุกๆ6เดือน มันจะเป็นยังไงฮะ คิดดอกเบี้ยทุกๆ6เดือนน้องๆก็แทน K เป็น2เพราะปีหนึ่งคิดดอกเบี้ย2ครั้งเข้าใจไหมฮะ ซึ่งมันสามารถประยุกต์ได้คนออกข้อสอบเขาสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโจทย์ได้นะครับโอเคไหมฮะ เราก็พยายามฝึกแล้วก็ใช้จินตนาการคิดเอานะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วอันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยที่สามารถนำไปคำนวณเวลาเราฝากเงินจริงๆได้ นะพอเข้าใจไหมฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งออกข้อสอบ onet ปี 64 เป็นครั้งแรกนะครับมันมีอยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านๆมาเขายังไม่ได้ออกเป็นข้อสอบจริงจัง นะฮะก็เริ่มตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็น่าจะมีโจทย์แบบนี้ทุกปีปีละ1ข้ออาจจะปรับเปลี่ยนอัตราเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจำนวนครั้งที่คิดดอกเบี้ยเปลี่ยนจำนวนปีเปลี่ยนเงินต้นก็สามารถที่จะใช้สูตรลักษณะเดียวกันนี้ได้ ส่วนความรู้เกี่ยวกับเรื่องมูลค่าในอนาคต มูลค่าในปัจจุบันครูก๊อบทำคลิปเอาไว้แล้วอยู่บน YouTube นะฮะ ลองเข้าไปหาดูนะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ จบเท่านี้แหละนะฮะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ เด็ก 65 ที่ กำลังเริ่มอ่านหนังสือหรือกำลังท้อแท้นะครับ ให้พักสมองได้สักครู่หนึ่ง แต่อย่าเพิ่งเลิกอ่านหนังสือนะครับ เรายังไม่ไปถึงจุดล้มเหลว ถ้าเราไม่ล้มเลิก เราก็ไม่ล้มเหลว เราทำไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนเลขไม่เก่งเลขก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ สู้ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันของเรานะครับ เราไม่ได้รอวันนั้น แต่เราจะไปให้ถึงวันนั้นให้ได้ โอเคนะครับ แล้วติดตามดูข้ออื่นๆต่อไปนะ เดี๋ยวครูก๊อบจะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้น้องๆได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ